สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้ ประเทศเพื่อนบ้านทั้งลาวแดง ทั้งพม่า ขอร้องให้ประเทศไทยเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะ เป็นหนังสือแจ้งการมาเลยนะ ทุกวันเนี้ย ประเทศไทยน้ำไม่ท่วมเหรอ? สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สามทุ่มวันอาทิตย์ ทางเมืองไทยก็เป็นวันจันทร์ยามเช้าประมาณ อ่า เก้าโมงครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจั่งใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ อันนี้แจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่ใช้ ไอโฟน สิบห้า ทำคลิปวิดีโอ ปกติเนี่ยคือมี iPhone มาเนี่ยเป็นปีแล้วนะ แต่เอาไว้ไลฟ์สดอย่างเดียว ไม่ทำคลิป สาเหตุที่ไม่ทำคลิปด้วย iPhone เนี่ยรู้สึกว่ากล้องมันชัดเกิน มันอายอายกล้องนะครับ ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ที่เอามาจากเมืองไทย อันนี้ก็มือหนึ่ง เป็น vivo นะครับ หมื่นกว่าบาท ตั้งแต่เอามาเมืองไทยก็คือรู้สึกว่ากล้องนี้คือมันขาว อ่า มันทำให้มีความมั่นใจนะครับ iPhone คือมันเป็นกล้องสดเกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มีหลายๆสื่อในประเทศไทยก็นำเสนอประเด็นเรื่องน้ำท่วมในประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้สถานการณ์นะครับใน สปป.ลาว อ่า ในเมียนมา สองประเทศเนี่ย ตอนนี้คือต้องอ้อนวอนไทยแล้วนะ ขอร้องให้ประเทศไทยเนี่ยช่วยเหลือน้ำท่วมในลาวแล้วในพม่า แล้วประเทศไทยน้ำไม่ท่วมเหรอครับ ทางภาคเหนือของอ่าประเทศไทย แล้วก็ตอนนี้ทางอีสานก็ท่วมนะครับอ่าหนองคายก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน อ่า ตอนนี้คือผมไปดูเพจหนึ่งนะครับ ในเพจเชียงรายอ่าเห็นหน่วยอ่าเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยนะครับอ่านำเฮลิคอปเตอร์นะครับนำอาหารไปช่วยชาวพม่า ผมเห็นน้ำน้ำใจพี่น้องคนไทยนะครับ ไม่เคยทิ้งประเทศเพื่อนบ้านที่ตามแนวชายแดนที่ลำบากนะครับ ยังแบ่งปันน้ำใจนะครับ แล้วก็พูดถึงนะครับว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยทางภาคเหนือตอนนี้ที่น้ำท่วมเนี่ยไม่เฉพาะเฉพาะคนไทยแล้วนะ พม่าก็เดินเท้าเข้ามาในประเทศไทย เข้ามาขอความช่วยเหลืออ่ามีการเปิดด่านอ่าเดินเท้าเข้ามา อันนี้คือผมดูในข่าวในเมืองไทย สถานการณ์ ตอนนี้ลาวก็ขอหนังสือผ่านสถานทูต ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือน้ำท่วม อ่าทางภาคเหนือสุดลาวน้ำเริ่มลด แต่เวียงจันทน์เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์ ตอนนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องการช่วยเหลือเนี่ยอ่าประเทศไทยค่อนข้างพร้อมมากกว่าลาวและพม่า ด้วยอุปกรณ์ด้วยน้ำใจของพี่น้องคนไทย หลั่งไหลกันเข้ามา ยอดเงินบริจาคเนี่ยคือประเทศไทยนะครับ ถ้าเรื่องเงินบริจาคนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือมันเยอะอยู่แล้ว อันนี้คือยอมรับนะครับ ถ้าเทียบเสร็จลาวกับเมียนมาคนละอย่างกันเลยอ่าตอนนี้คือประเทศไทยเนี่ย คนไทยไม่เฉพาะตั้งแต่ชาวบ้านนะครับที่ช่วยกันเองนะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูง อินฟลูเอนเซอร์ คนดัง ก็บริจาคเงินเยอะมากๆ ในประเทศไทย หันไปมองสปปลาวนะครับอ่าบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐในลาวเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐนะอ่าบรรดานายพลที่ติดเหรียญเยอะๆนะครับ ติดเหรียญเต็มไปทั้งตัวเนี่ย ยังไม่กล้าบริจาคเงินนะ ยังไม่เห็นสักตัวเลยอ่าเมียนมาก็เหมือนกันนะครับ มิงออนไลน์เนี่ยอำนาจสูงสุดในสปปลาวอ่ายึดอำนาจจากองซานซูจี แต่ไม่มีปัญญาช่วยน้ำท่วมในประเทศตัวเองอ่าประชาชนในพม่าเนี่ยคือตอนนี้เรายังไม่รู้ข่าวนะว่าสถานการณ์พม่าเนี่ยคือคนเสียชีวิตไปเท่าไหร่ พม่าก็หนักนะครับ เห็นประเทศเงียบๆเพราะว่าสื่อนี่โดนควบควบคุมนะฮะดูอย่างเวียดนามนะครับ คนตายหลักร้อยคนขึ้นไป อันนี้เวียดนามรายงานสดๆเลยนะครับ ตามที่เข้าไปดู ลาวก็มีผู้เสียชีวิตนะครับ แต่ตัวเลขเนี่ยยังไม่นำเสนออ่าต้องรอให้กระทรวงวัฒนธรรม ให้เขาออกมาสรุปชัดเจนก่อนค่อยนำเสนอข่าว เพราะว่าลาวเขาเป็นแบบนั้นไงเขาจะไม่นำเสนอสุ่มสี่สุ่มห้านะ เพราะว่ามันจะกระทบภาพลักษณ์ของประเทศอ่าประเทศจะเสียหาย ประเทศจะดูแย่ จะทำให้รัฐบาลเนี่ยดูอ่าขาดศรัทธาต่อพี่น้องประชาชนคนลาวนะฮะ หลังจากน้ำลดนะครับในภาคเหนือของลาวเนี่ยทั้งอ่าประธานาธิบดีลาว ทั้งนายกรัฐมนตรีลาวเนี่ยลงพื้นที่แล้วนะอ่าลงไปถ่ายรูปแล้ว เตรียมตัว แต่ตอนน้ำท่วมหนักเขาไม่ลงนะเขาไปจังหวัดอื่นของลาวอ่าไปดูฟาร์มไก่เอยฟาร์มฟาร์มจระเข้เอยนะครับ คือเหมือนไปผิดงานอะนะฮะเมียนมาก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้เมียนมาเนี่ยคือคนคนพม่าเข้ามาในเมืองไทยเยอะมากอ่าช่วงน้ำท่วม แล้วแล้วแล้วอีกอย่างนะครับ สถานการณ์ในพม่าเนี่ย การเมืองมันก็มีปัญหาอยู่แล้วเนาะอ่าคนพม่าชนกลุ่มน้อยในพม่าก็ต่อสู้กับอ่ารัฐบาลกลางทำให้ประชาชนเดือดร้อนก็ต้องทำหนังสือข้ามมาที่ฝั่งไทย ผมเคยดูข่าวเมื่อ สามสี่ วันก่อนนะครับ ที่จังหวัดขอนแก่น อ่าที่เจ้าที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปเข้าไปตรวจอ่ามีบ้านหลังหนึ่งเช่าให้แรงงานเมียนมา ที่ไปทำงานที่ภาคอีสานของไทย โอ้โหบ้านหลังหนึ่งอยู่เป็นร้อยกว่าคนอ่าอันนี้คือเอาแรงงานไปรวมตัวกันไว้แล้วก็ค่อยกระจายไปทั่วในเขตภาคอีสาน ตอนนี้นะครับที่เมืองไทยถ้าพูดถึงเรื่องการทำงาน อ่าไม่เฉพาะที่กรุงเทพแล้วนะ แรงงานต่างด้าวเนี่ย ทำงานในเขตภาคอีสานของไทยนะ เมื่อก่อนถ้าย้อนไปเมื่อสักประมาณสิบปีขึ้นไปเนาะคำว่าแรงงานต่างด้าวนะครับเขมรพม่าลาวสามประเทศเนี่ย ต้องหากินที่กรุงเทพนะฮะอีสานไม่ได้เจริญขนาดนี้ไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะขนาดนี้ทุกวันนี้ครับเดินในเขตภาคอีสานนะครับไปตลาด จังหวัดขอนแก่นจังหวัดอุดรโคราชนะครับ แรงงานพม่าเขมรลาวมีเยอะขึ้นนะครับทุกคนอันนี้แสดงให้เห็นว่าเขตภาคอีสานนี่ก็มีโรงงานเยอะอุตสาหกรรมเยอะ อ่า ขาดแคลนแรงงานนะครับที่เมืองไทยนี่ขาดแคลนแรงงานอันนี้พูดตรงๆนะครับว่า คือคนไทยก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ ทั่วโลกนะครับเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันอิสราเอลคูเวตนอร์เวย์หนุนคนไทยไปทั่วโลก นะครับเพราะว่าค่าแรงมันดีกว่า แล้วก็ประเทศไทยก็ค่อนข้างไปง่ายกว่าสามประเทศนี้ สามประเทศนี้จะออกนอกประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศยากนะครับทุกคน คุณเห็นไหมครับที่เมืองไทยนะครับคนไทยที่ไต้หวันนะครับโอ้โห ไม่รู้กี่แสนคนคนไทยที่ไต้หวันคนไทยที่เกาหลีคือสองประเทศนี้คนไทยไปไม่ต้องขอวีซ่าไง มันก็เลยได้เปรียบประเทศสามประเทศนี้นะครับ ไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็แอบทำงานด้วยนะเป็นเรื่องปกติ คนที่อยู่เป็นสิบปีเจ็ดปีแปดปีก็มีให้เห็นทั่วๆไปนะครับ เพื่อนๆผมก็เป็นคนไทยเยอะแยะนะครับ แต่ผมรู้ผมผมรู้สึกว่า สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เนี่ย ทางภาคใต้เริ่มนะภาคใต้ของสสของสปปลาว อ่าไปทางจังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้มีข่าวว่าที่อุบลเนี่ยน้ำเริ่มขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันไหลมาจากเหนือสุดของลาวเนาะลงมาผ่านเวียงเจ้าผ่านหลวงพระบางผ่านเวียงจันทร์อ่ากระทบทั้งฝั่งไทยตลอดเพราะว่าลาวกับไทยมันมีแค่แม่แม่น้ำโขงกันนะครับ หลังจากน้ำลดนะครับอ่าทางภาคเหนือแล้วก็พม่าทั้งลาวเนี่ย อ่าดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือแบบไหน ช่วยไอ้ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ช่วยล้างอาคารถนนหนทาง รถฉีดมีหรือเปล่านะครับ อันนี้คือรายละเอียดมันก็ไม่ชัดเจนเนาะเห็นแต่ข่าวทางการลาวนี่ขอ หนังสือทำหนังสือมาขอให้ประเทศไทยเข้าไปช่วยเหลือ อ่าน่าผมคิดว่านะเข้าไปช่วยเหลือน่าจะเป็น อ่าพวกรถฉีด อ่าถนนหนทางเพราะว่าคือลาวมันไม่พออยู่แล้วนี่เพราะว่าน้ำท่วมก็ท่วมหลวงเมืองหลวงพระบางคือน้ำท่วมหนัก ทีนี้คือเมืองมรดกโลกอะนึกออกไหม มันต้องล้างโคลนตมเยอะแยะมากมายนะฮะรถฉีดนี่ต้องขอจากฝั่งไทย ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ